ต่อมาเราจะมาถึง การอัดแล้วนะครับ การบันทึกเสียง ก่อนที่เราจะบันทึกเสียงนั้นเรามา ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบว่า ไมโครโฟนของเราดังหรือเปล่า ง่ายๆนะโปรแกรมเขาก็ มี มิเตอร์ให้เราอยู่แล้วนะครับ เราลองดูนะครับ ให้เราคลิกที่ View นะครับ Show Peak Meter อ่า เราลองกดปุ่มบันทึกดูนะครับ เสียงก็จะขึ้นประมาณนี้นะฮะ เสียงที่ที่ดีก็อยู่ประมาณลบหกนะครับ ลองทดสอบได้นะฮะ เราพูดปกติธรรมดานะครับ ระดับเสียงแบบนี้ก็คือเสียงที่ใช้ได้แน่นอนครับ เสียงดัง ไม่เบานะครับ ถ้าระดับนี้ก็คือ เสียงเบานะครับ เสียงก็จะเบาๆหน่อยนะอย่างนี้เบาแน่นอน ที่สำคัญก็คือถ้าเราอ่านหนังสือเสียงเราก็จะเน้นที่ ค่อนข้างใกล้ไมค์ไปก่อนนะฮะ ถ้าเกิดเป็น ท่านอาสาสมัครที่ เสียงดังเป็นเสียงอาจจะมี power มาก แล้วก็ ถอยออกจากไมค์นิดนึงนะฮะ ส่วนผู้ผู้ที่เสียงแผ่วเบาบางเบานะฮะ ก็เข้าใกล้เน้นเข้าใกล้ไมค์แล้วกัน โอเค ผมก็มีตัวอย่าง หนังสือนะครับ เขาเรียก เป็นหัวหนังสือนี่แหละ ของ คุณทิมพิธานะครับ ผมเดี๋ยวผมจะอ่านตามนี้ไปที่ section แรกนะครับ ตัวอย่างก็คือ section แรกที่เราจะมีก็ประมาณนี้นะครับ เป็นชื่อหนังสือ แล้วก็ ผู้แต่งนะครับ ไอ เอส บี เอ็น แล้วก็เป็น pattern ของเราก็คือ จัดทำเป็นหนังสือเสียงอะไรประมาณนี้นะฮะ Daisy เอ็น ซี ซี Only โดยห้องสมุดคนตาบอดประมาณนี้นะเป็น pattern ของเรานะครับ เมื่อวันที่ อ่านโดยอาสาสมัครห้องสมุดคนตาบอดประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน ก่อนอื่นเราก็มาดูเรื่อง เสียงของเราก่อนนะฮะ เรา test แบบนี้ก่อนนะครับ test ให้ ระดับเสียง มันขึ้นแบบนี้ก่อนนะถึงจะบันทึกเสียงได้นะครับ ถ้ามันยังไม่เป็นไปตามที่เราต้องการอย่างที่บอกไว้ตอนต้นแล้วก็ ให้คลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วไปที่ Recording Device แล้วเราก็จะเห็นแบบนี้นะฮะ ไมโครโฟน เราก็ คลิกตรงไมโครโฟน แล้วเราก็ กด property ไปดูนะครับ แล้วไปที่ level นะ ลองขยับดูนะครับ volume อันนี้คือความดังของไมโครโฟนนะครับ อันนี้ก็คือไมโครโฟน boost ก็คือ อาจจะเพิ่มพลังเพิ่มให้ไมโครโฟนมันดังขึ้น ลองปรับดูนะฮะ ปรับส่วนนี้ ปรับส่วนนี้ สำหรับของผมก็ ตั้งไว้อย่างนี้จะโอเคแล้วนะครับ ดันสุดๆนะ แต่ของแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกัน ค่อยๆปรับนะครับ อาจจะดึงลงทีละนิดละนิด จนได้ระดับเสียงที่เราต้องการนะครับ พอได้ก็กดโอเคไป ส่วนผมก็ยกเลิกออกมาก่อนนะครับ โอเค เราลองบันทึกดูนะฮะ วิธีบันทึกก็ให้เรา วิธีบันทึกนะครับ ก็ให้เราคลิก ปุ่มสีแดงนี้ จนกว่าเราจะเห็นคำว่า Record ขึ้น บริเวณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับ คลิก โอเค อย่างนี้ก็คือ Record ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยตัดเสียงตรงนี้ทิ้งทีหลัง เดี๋ยวผมจะบันทึกตรง pattern ที่เราเตรียมไว้นะครับ โอเค ไม่สนว่าเก่งมาจากไหน เขียนโดย ทิมพิธา ไอ เอส บี เอ็น เก้า เจ็ด แปด หก หนึ่ง หก สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ จัดทำเป็นหนังสือเสียงระบบ เดซี่ เอ็น ซี ซี Only โดยห้องสมุดคนตาบอดและผู้พิการทางสื่อสิ่งพิมพ์แห่งชาติ มูลนิธิคนตาบอดไทย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวน สองร้อยสามสิบ หน้า อ่านโดยอาสาสมัครห้องสมุดคนตาบอด เมื่อเราอ่านจบนะครับ ให้คลิกปุ่มนี้นะฮะ หรือ สามารถกด Space Bar เพื่อหยุดนะครับ Stop ชึบนะฮะ เสียงก็จะมา แล้วเราก็ลองฟังดูนะครับ เอาเมาส์กดไปตามนี้นะฮะ อ่า อาจจะ ถ้ามันไม่เล่นเราก็ไปที่ Transport นะครับ Navigation แล้วเราเลือก Play on Navigate นะครับ เวลาเราคลิกมันก็จะดังให้เรา อ่า
โอเค อย่างนี้ก็คือ record ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยตัดเสียงตรงนี้ทิ้งทีหลัง ไม่สนว่าเก่งมาจากไหน เขียนโดย ไม่สนว่าเก่งมา ไม่สนว่าเก่งมาจากไหน เขียนโดย ทิมพิธา ไอ เอส บี เอ็น เก้า เจ็ด แปด หก หนึ่ง หก สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ จัดทำอ่านโดยอาสาสมัครห้องสมุดคนตาบอด เมื่อเราอ่านจบนะครับ ให้คลิก
ตรงนี้ก็คือ
เมื่อเราอ่านจบนะครับ ให้คลิกปุ่มนี้นะฮะ
ให้คลิกนะครับ เราจะลบส่วนไหนทิ้งแล้วก็ให้เราคลิกแล้วลากเลยนะครับ อย่างผมจะลบตรงนี้ก็คลิกแล้วลาก แล้วกดปุ่ม
เมื่อเราอ่านจบนะครับ
delete นะครับ ก็
ไม่สนว่าเก่งมาจากไหน
จะลบไป เนื้อหาก็ จะเป็นเนื้อหาที่เราต้องการนะฮะ
ไม่สนว่าเก่ง ไม่สนว่าเก่งมาจากไหน เขียนโดย
ประมาณนี้นะครับ
ทิมพิธา ไอ เอส บี เอ็น
เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้าครับ